โอ้ สวัสดีทุกคน อยู่กับช่อง Cool Game Channel V ทู นะ บางคนอาจจะถามผมว่า นี่คุณทำไมคุณถึงมาทำคลิปอย่างนี้เหรอ ผมก็จะตอบไปทันทีว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ก็ช่างมันเถอะ เราไปเข้าสู่เนื้อหาของเรากันเลย เราจะมาเริ่มต้นกันด้วยการพูดลักษณะทางกายภาพนะครับ ซึ่งลักษณะทางกายภาพของ Error สี่ศูนย์สี่ Sans เนี่ย ร่างกายนั้นจะคล้ายกับ Sans เหมือน Undertale เลย แต่จะปรับให้สีนั้นดูน่าดุดันมากขึ้น และน่ากลัวมากขึ้นนะครับ ส่วนสีร่างกายของ Error สี่ศูนย์สี่เนี่ยจะเป็นสีดำไม่ก็สีเทานะครับ ส่วนลูกตาของ Error สี่ศูนย์สี่ Sans เนี่ยจะเป็นสีฟ้า เสื้อผ้าของเขามักจะสวมเสื้อโค้ทและมีลวดลายที่เกี่ยวกับข้อผิดพลาด โอเค แล้วเราจะมาต่อกันด้วยเรื่องหัวข้อของเนื้อเรื่องของ Error สี่ศูนย์สี่ Sans ต้นกำเนิดของ Error สี่ศูนย์สี่ Sans นั้นเคยเป็น Alpha Sans มาก่อน ซึ่งเป็นผู้พิทักษ์ของจักรวาล Alpha Tail และมีหน้าที่ในการดูแลสมดุลของ เอ ยู ทั้งหมดใน Multiverse ในช่วงเวลาที่ Alpha Tail เผชิญภัยคุกคามขนาดใหญ่ ที่มีชื่อว่า Data Corruption Alpha Sans พยายามจัดการข้อผิดพลาดเหล่านั้น อย่างไรก็ตามการต่อสู้กับข้อผิดพลาดมหาศาลทำให้ร่างกายและจิตใจของ Alpha Sans ถูกกลืนกินด้วยพลังที่ผิดปกติ จนเขาได้กลายเป็นตัวตนที่เรียกว่า Error สี่ศูนย์สี่ Sans เราจะมาดูด้วยหัวข้อเรื่องบทบาทของ Error สี่ศูนย์สี่ Sans Alpha Sans หลังจากได้กลายเป็น Error สี่ศูนย์สี่ Sans เขาได้เปลี่ยนเป้าหมายจากการที่จะต้องปกป้องจักรวาลนำไปสู่การลบล้างจักรวาลที่เขาคิดว่ามันไม่สมบูรณ์แบบ เขามองว่าการลบล้าง เอ ยู ที่ไร้ระเบียบจะเป็นการสร้าง Multiverse ให้บริสุทธิ์และไร้ข้อผิดพลาด Error สี่ศูนย์สี่ Sans จะกลายเป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดของ Multiverse และเป็นตัวร้ายหลักในเรื่องราวของ Alpha Tail เหตุการณ์สำคัญในเรื่องราวของ Error สี่ศูนย์สี่ Sans เช่น การพยายามลบล้างจักรวาล Alpha Tail แต่ถูกขัดขวางไว้โดย Ink Sans และการปะทะครั้งใหญ่กับตัวตนดั้งเดิมของเขา Alpha Sans ในช่วงเวลาที่เขายังเหลือเศษเสี้ยวความเป็นมนุษย์อยู่ และการเผชิญหน้ากับผู้พิทักษ์จักรวาลอื่นๆใน Multiverse เช่น Abyss Sans แล้วเราจะมาดูในหัวข้อเรื่องความสามารถของ Error สี่ศูนย์สี่ Sans เออ ถ้าภาษาอังกฤษผมผิดไงก็ขอโทษทางที่นี้ด้วยนะครับ หนึ่ง Code Manipulation ความสามารถนี้ Error สี่ศูนย์สี่ Sans สามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของจักรวาลในระดับโค้ด เช่น การลบตัวละครหรือแก้ไขกฎของโลกในจักรวาล เอ ยู พลังที่สอง Data Eraser พลังนี้ Error สี่ศูนย์สี่ Sans สามารถลบข้อมูลหรือวัตถุใดๆ ให้หายไปอย่างสมบูรณ์แบบ และไม่สามารถกู้คืนได้ พลังที่สาม Void Manipulation พลังนี้ Error สี่ศูนย์สี่ มีอำนาจในการเดินทางหรือสร้างมิติที่ว่างเปล่า ซึ่งไม่มีข้อมูลหรือกฎใดๆอยู่ที่นั่น พลังที่สี่ Absolute Defense พลังนี้ Error สี่ศูนย์สี่ Sans แทบจะไม่ได้รับความเสียหาย เนื่องจาก Error สี่ศูนย์สี่ อยู่ในระดับเหนือกว่ากฎของจักรวาลปกติ พลังที่ห้า Dimensional Travel ความสามารถในการเดินทางข้าม เอ ยู ต่างๆ ได้โดยไม่มีข้อจำกัด พลังที่หก Time Manipulation สามารถหยุดหรือย้อนหรือเร่งเวลาในมิติต่างๆได้ พลังที่เจ็ด Super Intelligence ความสามารถนี้ Error สี่ศูนย์สี่ Sans จะสามารถวิเคราะห์หรือรับรู้เหตุการณ์ในหลายๆมิติได้ พลังสุดท้ายที่เราหากันมาได้ Powerful Blaster เขาจะสามารถเลือกใช้ Cluster Blaster ที่มีพลังในการทำลายล้างสูงกว่าแซนปกติหลายเท่าได้ และสุดท้าย เกร็ดน่าสนใจสำหรับ Error สี่ศูนย์สี่ แซน ชื่อของ Error สี่ศูนย์สี่ แซนเชื่อมโยงกับข้อผิดพลาดในโลกอินเทอร์เน็ตคือ สี่ศูนย์สี่ not found และแฟนๆ หลายๆ คนมักสร้างทฤษฎีว่าเขาเป็นผู้แทนของการล่มสลายของข้อมูล และมี เอ ยู หรือเรื่องราวต่อยอดที่หลากหลายที่ทำให้ตัวละครนี้มีบทบาทซับซ้อนมากขึ้น อ่าแล้วเราก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่าประวัติของ Error สี่ศูนย์สี่ แซน ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรืออะไร ก็สามารถเม้นบอกกันใต้คลิปได้นะครับ แต่ในช่วงเวลานี้ผมขอไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
My lady, uh, fuck we hop in Mercedes, uh. I know that you tryna date me. She fell in love and it's making her hazy, uh.